หิวแล้ว แม่มันหิว
กินเลย กินเลย โอ้โห
ตูดจำ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
มาเร็วมา one two three วู้
ว้าย
ตูดจำแล้วก็บอกเจะทีก็ตูดจำเมื่อกี้
สนุกเดี๋ยวนะ
เออขึ้นขึ้นเร็วขึ้นไป
เวลาหนูขึ้นตรงนั้นนะมันเสียวอ่ะมันโค้งมาเลยอ่ะ
เหรอลูก มันโค้งเลยเหรอลูก
หนูขี้เกียจแล้วอ่ะ
อ่ะขึ้นไปซีซีขึ้นไปขึ้นไปลูกขึ้นไป ขึ้นไปค่ะลูก
ไปที่บันเดิมดีไหมมัน
เอาไว้ลงฝั่งนี้ลงไว้ลงฝั่งนี้ ลงตรงนี้ลงตรงนี้นี่เนี่ยขึ้นไป
นี่มองเห็นชัดเลย
เออเข้าไปข้างในลูก ขึ้นไปตรงนู้นบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปด้วย
ตีลงมา
ออกมาเร็ว อุ้ย เนี่ยรูเนี้ยโอเคอยู่ มันไม่กระแทกพื้น เล่นทีละคนเร็วๆมาขึ้นไป <laughs> มันจะตกนะไว้ไว้ อันนั้นเป็นของพี่ๆเขาลูก มาสิออกมาเร็ว
ซีอันนี้สำหรับผู้ใหญ่
โอ้ย โคตรไม่หยุ่มผู้ชายเลย ยังไม่หมดเลยน่ะ
เฮ้ยขอเวลาด้วยดิ
อ่ะขึ้นไป ขึ้นไปสิขึ้นไปเร็ว
ให้เราดูก่อน
เอาไว้มาลงฝั่งนี้
อันนี้
เข้าไป ไปขึ้นไปลุกขึ้นไป
ไม่ พี่กับพี่นะ ไม่อยาก
อุ้ย
เฮ้ยมาที่ตรงนี้จัง